เข้าหลายงวด
ก็มันก็เข้ามานี่3งวดแล้วนะว่าหันก็เข้าล่าง
โอ้
ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่อง ตอนนี้ทางช่องอยู่วัดปู่ศรีธาตุนะคะ ปู่เพิ่นกะมีแนวทางเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะกำลังเฮ็ดกำลังสร้างวัดพอดีนะคะภูมิเพิ่นเลยให้พี่น้องค่ะ เอาแอดกะสิพาเข้าไปฟังปู่เพิ่นได้ตัวใดนะคะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างหยังสำหรับปู่ศรีธาตุในคลิปนี้เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องนี้เด้อ ทางช่องก็มาตามหาแนวทางเด็ดๆดีๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะเนาะมื้อหนึ่งก็ไปหาหม่องเด้อพี่น้อง มีหลายสำนักหลายอาจารย์ FC ทั้งบ้านก็พิจารณาเบิ่งแล้วก็มักอาจารย์ใดมักสำนักใดหรือว่ามักตัวใดก็จังค่อยเอาเนาะค่ะ ชอบก็จังตามบ่มักก็ผ่าน ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้น เด็กต่ำกว่า 18ค่ะมีผู้ใหญ่คอยชี้แนะเนาะค่ะเนาะ ค่ะวัดเพิ่นกะบ่ทันได้เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าอยู่กลางป่ากลางดอนนะคะ เป็นวัดป่าก็ว่าได้มื้อนี้กะทางช่องกะเดินทางมาไกลจังใดกะขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจ แอดก็เป็นเทิงแนวทางเด้อท่านผู้ชมแล้วก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญ FC ทั้งบ้านสามารถทำบุญกับปู่แต่ละวัดหรือว่าทำบุญกับอาจารย์แต่ละสำนักเฮาอาจสิมีโชคมีลาภนำเพิ่นเฮาก็สามารถทำบุญนำเพิ่นได้นะคะก็สามารถติดต่อเพิ่นเองได้หรือสิผ่านแอดมินก็ได้นะคะก็ผู้ใดไว้วางใจก็ผ่านแอดมินก็ได้นะคะค่ะมาทำเองเบิ่งเองมาทำเองฮอดวัดก็ได้คือเก่าเนาะพี่น้องค่ะจังใดก็เป็นแนวทางก็ให้มีโชคมีหมาในงวดนี้แอดก็สิพาเขาไปติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ ว่าเป็นจังใดมาจังใดค่ะกราบนมัสการค่
โอ้ไม่ได้มานาน
อือฮึ
ะ
ไม่ได้มานานครับผมวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาหาอาจารย์ได้ยินข่าวว่า
เออนึกว่าลืมทางเข้ามาแล้ว
ปู่สร้างหยังก็ค่ะนี่สิแล้วไป
โอ้กำลัง เออสร้างศาลาอยู่นี่ล่ะตอนนี้ก็ยังขาดเจ้าภาพที่เป็นไอ้องค์พระองค์พระก็ได้มาแล้วแหละ
อื
องค์พระก็
โอ้
ม
จะเป็นพระนาคปกพระแก้วนาคปกก็จะเป็นสงกรานต์ก็จะได้แห่
องค์พระ
โอ้พูด
ครับผม
นาง
ถ้ามาแต่ทางใดค่ะมาถวาย
มาจากสกลจากสกล
โอ้เส้นสกลเฮานี่
โอ้ที่ว่าอาจารย์ได้สั่งไว้นั่นแหละครับ
จากเขาก็ทำธุรกิจของเขาเป็นขนหินทรายนี่แหละอิฐหินปูนทรายเขาเนี่ยแหละ
อืมเขาเป็น
องค์
ชอ
เจ้าภาพ
เท่าใดปู่
ชอนำโชค
องค์เท่าใดค่ะ
ตัวนี้ก็ประมาณ 50,000กว่านี่นะ
โอ้
อืม
องค์ละ 50,000กว่าสาธุอนุโมทนาบุญนำ
แต่ องค์ศิวลีก็มาแล้วองค์ศิวลี70,000 มาแล้วอยู่ในศาลาเนอะ
องค์ศรีวลี
โอ้ครับผม
เขาเอามาก่อนก็ยังไม่ได้
เพิ่นมาถวายบ่ปู่
ทำพิธีจ้าอันนี้ก็เลยทำแท่นพระไว้ให้ทำแท่นพระไว้ให้ก็รอจะเอามา ตรงนี้แล้วก็จะเทพื้น
อ๋อ
ครับ
ก็ขอบคุณ FC ต่างๆเนาะที่
ได้สร้างหลายเติบ
ร่วมทำบุญด้วยก็เอามาทำอย่างนี้แหละ
โอ้โห
ไม่ได้เอาไป ใช้ส่วนตัวเด้อ
อื
ครับผม
นี่เอามาทำให้เห็นกันอยู่
มคือช่วงที่แอดมินบ่มานี่ก็โอนเพิ่นก็โอนมาเรื่อยๆเพิ่นก็มาได้เลขนำปู่
ถ้ามีมา ก็มีมาเนี่ยพอดีเบอร์โทรหาย
เมื่อเบอร์โทรหายครับปู่ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อบ่ได้
ครับ
นะอย่างเบอร์เก่านี่เป็นไข้เลย
ค่ะ
เบอร์เก่าเป็นไข้
FC โทรหลาย
อันนี้
อืม
บ่ค่ะ
เบอร์ใหม่เด้อบอกเด้อบอกเบอร์โทรให้ใหม่เด้อ
อ๋อเบอร์ใหม่ครับผมปู่ศรีธาตุนะครับ
คือหงยินข่าวว่าเลขเข้าหลายงวด
ก็มันก็เขามานี่3 งวดแล้วนะว่าหันกับเข่าล่าง
โอ้
อืม
85นะ
ผมได้ยินอะไร
เออ
86ก็เข้า
50,000 50,000ไม่รู้ผมสะดุด
ว่า
เอาก็ได้ยินข่าวว่าเขามาหาหกวันแล้วครับอาจารย์
ก็5-6 งวดแล้วมันยังไม่เอามันเถอะมันเข่ามา
อ่า
เอาที่มันเห่ามาอีกเนี่ยก็พอละ
อ๋อครับครับครับผมครับผม
มันเข้าใหม่นี่ซ้ำอืม
เนี่ย เอาปีใหม่เข้านี่แหละ
อ๋อ
ครับผม
เอาปีใหม่นี่แหละ
เอาปีใหม่เนาะ
ถ้า FC ทางไหนอยากจะร่วมสร้าง
อาจารย์เนาะ ครับ
ก็อนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
สามารถโทรเข้ามาถาม
ครับผม
ว่าขาดเขินอะไรมั่งก็ ในนี้ก็ฝาก ทางช่องด้วยเนาะ
อื
ครับ
ฝากโอปอฝากเบิกทรัพย์แล้วก็
ม ค่ะมีช่องใหม่
เสียงนิรนามพารวยครับผม
ช่องใหม่ ถึงแม่นางพารวยเนาะเป็นช่องใหม่เป็นน้องใหม่
ครับ ครับ
ครับ
กำลังมาแรง
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ปู่ได้ตัวใดมาค่ะ
กำลังมาแรง ก็เห็นคร่าวๆว่าชอบนะเนาะบนมันก็วิ่งก็9นี่แหละมี
ครับผม
อืม
9ข้างล่างมา3เนาะ ที่ชอบส่วนตัวก็มีตัวนี้นะมี74นี่แหละ
อืม 74
749
ที่ว่า50,000 50,000อะไรเนี่ยนะฮะ
นั่นแหละเขาว่า
อื
<laughs>
มคันได้ตัวนี้เขาทุ่มกันหลายบ่ค่ะปู่
เขาก็ทุ่มกันเยอะ
อ
ครับผืม
ม
แสดงว่าแม่ออกซื้อเบิดแล้วตัวนี้
มันที่แรกเนี่ยเป็น03แต่ว่ามันหาไม่ได้เขาก็เลย เอา5มาใส่
โอ้ครับผม
นะข้างล่างอันนี้ก็ให้พิจารณาดูเด้อไม่ให้เป็นงมงายเด้อ
เป็นแนวทาง
ค่ะ
เป็น
ให้เป็น
นะครับปู่
แนวทางเนาะอาจารย์เนาะครับผม
แนวทางแล้วมันก็แล้วแต่บุญวาสนา
ครับ
ครับผม
ถ้าคนไหนได้ยินก็ อนุโมทนาบอกนั่งจิตอธิษฐานว่าถ้ามีบุญวาสนาได้ร่วมสร้างกับท่าน
ครับ
ก็ขอให้มีโชคมีวาสนาจะได้มาร่วมสร้างกับท่านเนาะ
อืมให้ตั้งจิตก่อนซื้อ
โอ้ครับผม
ไม่ให้ไปงมงายไม่ให้ไป เราก็ไม่รู้เนาะให้เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ ครับผม
ครับผม
นะเอาแค่นี้เนาะ
แต่ที่รู้ๆก็ถูกมาแล้ว3
ครับ
งวดแล้ว
อ๋อ3 งวดแล้วล่ะ
อืม
วันนี้งวดที่สี่ป่ะครับอาจารย์
อ๋อวันนี้งวดที่4
ครับผม
อ๋อถ้าแตกสามตัวจะเสร็จแล้วมั้งคะ
เสร็จอย่าง เสร็จยังไงก็ฝากด้วยเด้อ
<laughs> เป็นหลังแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากด้วย
ศาลาหลังแรก ค่ะ
ช่วยโปรโมทให้ด้วยอย่างนี้ก็ยังหลายอย่างอยู่ที่จะได้ทำให้สร้าง
ค่ะ
โอ้หลายอย่างครับปู่เนาะ
หลายอย่าง นี่พื้นก็ยังไม่ได้ปูเลยจะปูพื้นอาสง
ครับผม
มันจะมี
อืม ถ้า FC สิมาก็ได้
แล้วก็กระจก เนี่ยกระจกมันยังไม่ได้ใส่
ถ้าเกิด FC จะมาหานะครับปู่อยู่ที่ไหนฮะ
ได้
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรโทรหา
นี่ฮะ
ตามเบอร์
ปู่เนาะ
โทรหาปู่
โทร
ครับผม
อืม
ขอบอกเลยว่าเบอร์เก่าท่านน่ะ โทรไม่ติด
ขนาดผมยังโทรไม่ติดเลยสุ่มมา
อ่าฮะเอาเบอร์ใหม่นี่แหละ
ครับ
ใหม่ๆสดๆใหม่ๆเลย
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนละ
โอ้ปอยับมาเลยค่ะ
มันจะมี ตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้
เดี๋ยวครับปู่
เบอร์โทรปู่แล้วค่ะ
79เนี่ย
ตัวนี้กับตัวนี้แหละที่ชอบ
ตัดเล่นแล้วนะครับ 479นะปู่เนาะ
นะตัดแค่นี้แหละเนาะ เอาแค่นี้แหละ
ครับ
โอ้ย อันนี้ก็ขีดให้เฉยๆนั่นแหละอดไม่ไหวแล้ว
อดบ่ไหว
อดไม่ไหวแล้ว
เอาแค่นี้แหละ
<laughs> สิวงกลมให้แล้ว
เอาแค่นี้พอ
เบอร์โทรให้อาจารย์
เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอแล้วคุณโยมเนาะ
ครับ
โอ้
ขอให้โชค
ผมครับ
79เน้น 79
เนี่ย
ปู่อดไม่ไหวนะครับผม
เน้น 79
วงกลมให้แล้ว
อ่านให้ฟังแหน่โอปอมีตัวใด
เนี่ย
ครับมีวิ่งบนวิ่ง9ล่างวิ่ง3นะฮะแต่ล่างไม่เห็นมี3เลยปู่มีแต่05กับ15ไม่มี03แล้วครับ
แหน่
03มันจะเอาได้ไหม
โอ
แล้วแต่บางหม่องเพิ่นก็ซื้อได้เด้ปู่
้
นะเ
เอาใส่ไปนำแหน่
ครับ
อาลงไปให้03ลงไป เอาลงไปให้เอา
บางหม่องเพิ่นก็ซื้อได้เด้เขาซื้อทางเฮาอาจสิหาซื้อยาก
เนาะ กันไว้
เพราะว่ามีวิ่ง3นะครับผมปู่ก็ไม่กล้าเขียน
ย่านเพราะว่าทางนี้อั้นแหน่
โอ้ซื้อไม่ได้แล้วตัวนี้
ไม่ได้
นี่เด้อค่ะตัวเลขทั้งหมดของปู่ศรีธาตุบ่ได้มาโดนพี่น้อง เขามาหลายงวดติดแล้วนะคะแอดกะ บ่ได้มาโดนอีหลีเพราะว่าวัดเพิ่นอยู่ไกลนะคะ มาเทื่อนี่คือมืดเลยค่ะดึกจังได้กลับนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วง ไปรับส่งลูกไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้ลูกบ่ได้ไปโรงเรียนพอดี แอดก็เลยมีโอกาสได้มาก็ต้องขอโทษขออภัย FC ที่ อยากได้ตัวเลขปู่นะคะเบอร์เก่าปู่น่ะติดต่อบ่ได้เป็นเบอร์ใหม่เด้อค่ะ 064-965-7912 นะคะเป็นเบอร์ใหม่ของปู่ตัวเลขและแนวทางก็มีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบกระจังตามบ่มักกะผ่านทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทาง บนวิ่ง9ล่างวิ่ง3ค่ะ749 746นะคะตัวร่องเพิ่น ล่างนี่05 15 03ค่ะโค้งสุดท้ายจังใดคันเพิ่นมีเพิ่มเติมเพิ่นอาจสิโทรบอกทางช่องค่ะบ่มีก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะหรือว่า FC อยากโทรร่วมบุญกับปู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นกำลังสร้างกำลังตั้งฐานกะ มีเจ้าภาพ นะคะแต่ว่าก็ปัจจัยก็ยังคันพอนะคะก็อนุโมทนาสาธุนำผู้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะเนาะ ค่ะในคลิปนี้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานได้ร่วมบุญร่วมสร้างนำกันเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณสายบุญสาย FC ที่ไว้วางใจทางช่องได้ร่วมบุญมากก็มีนะคะแอดกะถวายให้ทุกวัดนะคะที่ FC ได้ร่วมบุญมากค่ะ